หวัดดี วันนี้ฉันมาแนะนำตัว ฉันก็คือโอซาริ ชื่อปัจจุบันของฉันคือไอริส ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตร อาหารที่ชอบซาชิมิ ของอร่อย ความสามารถเวทควบคุมเวลา ความสามารถอื่นๆยังเป็นความลับอยู่ ความหมายของโอซาริก็คือผู้รักการเดินทางนั่นเอง ดังนั้น ฉันจะพาทุกคนไปรู้จักกับสิ่งรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม ฉันจะพาทุกคนไปรู้จักกับที่มาของมัน แล้วก็ไปสัมผัสกับสถานที่ต่างๆ และสัตว์ในตำนานที่ทุกคนจะได้พบเจอ หรืออาจจะเป็นของกินต่างๆก็ได้ ภาพที่ขึ้นมาเนี่ยไม่เกี่ยวกับสิ่งที่ฉันจะบอกหรอก แต่ว่าก็เกี่ยวอยู่นิดนึง ถ้าอยากจะรู้ว่ามันเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวยังไง ติดตามชมได้ ที่ MeiBirdvoice กับฉัน โอซาริคนนี้ หรือจะเรียกฉันไอริสก็ได้นะ บ๊ายบาย